วันนี้จะพามาดูเครื่อง RS3005G ครับผม ซึ่งเครื่อง RS3005G ครับเป็นเครื่องชงกาแฟขนาดเล็กเหมาะสำหรับการใช้งานที่บ้านสำนักงานหรือร้านกาแฟที่มียอดขายต่อวันไม่เกิน 60 แก้ว สามารถสกัดต่อเนื่องได้ไม่เกิน 15 แก้วครับ ข้อดีของเครื่อง RS3005G ตัวนี้ครับผมด้วยความที่ว่าตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัดครับสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายอีกทั้งเครื่องนี้ครับมีระบบเติมน้ำแล้วก็จะมีระบบแจ้งเตือนเมื่อน้ำใกล้หมดด้วยครับเครื่องตัวนี้ทำความร้อนด้วยลวดทองแดงด้วยระบบ thermoblock ครับอีกที่สำคัญที่สุดของเครื่องนี้เลยคือเครื่องนี้ครับมีระบบ Eco ครับซึ่งหากว่าเราไม่ได้ใช้งานเกิน 15 นาที ตัวเครื่องเขาจะตัดระบบให้เรา ซึ่งสามารถช่วยให้เราประหยัดไฟได้ครับ เครื่อง RS3005G มีกำลังไฟที่ใช้ 1,450 วัตต์ครับ นอกจากเมนูเย็นที่สามารถทำได้แล้ว ยังมีก้าน steam ครับผมที่สามารถช่วยให้เราทำเมนูร้อนได้ และอีกข้อสำคัญหนึ่งครับ เครื่องตัวนี้ราคาย่อมเยาวมากครับ